นี่ตบเลย จะด่าจะว่าจะตีทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้หายโกรธพอใจแล้ว
ก็ได้ ถ้าอยากจะเจ็บตัว อย่าท้าฉันนะ อย่า
นี่พูดเล่นเนี่ยจริงๆเลยเหรอ
อย่า
อย่าอะไร
อย่าอย่าอย่าปล่อยหนูนะ นี่
ดูความสวยชัดได้ไหม
แหม
มันหอมไม่ถนัดไง
ตายแล้วนี่ชีกอจริงๆเลยมาหอมเขาได้ยังไงเนี่ย
พี่ไม่ได้ชีกอพี่ชีเปลือย
ตายแล้วจะไว้ใจได้ไหมเนี่ยฮะล็อกแรกล็อกแรกแบบเนี้ย
ไว้ใจได้ เออพี่โลกแรก แม่คุณ หน้าหวาน
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ไม่ต้องเลย
สงสา
ขอบคุณนะครับ
รพี่ชาย
สงสารเรื่องอะไรคะ
ไม่เคยรักใครเชื่อไหมการดา
ไม่เชื่อ
อย่าทำหน้าแบบนี้นะ แค่เพียงเจอหน้านวลน้องก็ดังถูกต้องไปด้วยมนตรา
ไม่ต้องเลย ชีกอ
ไม่เคยเจอเจอหญิงใด จะงาวิไลบาดใจบาดตาไม่ใช่พี่จะแกล้งชมมาหลอกตากลมให้ตรงอุรา
ทะลึ่ง
เชื่อมิตรเถิดนา สัญญากับน้องก็ได้
คำชายร้ายเหลือ
ตบเลยดีกว่ามั้ง
ผู้เสือ สตร
พี่ไม่ใช่เสือ
ี เห็นมามากมีเจ็บช้ำดวงใจ ไม่ทันจะได้คู่ ถูกหลอกให้รอแล้วก็หนีหาย
ไม่หายหรอก
เพราะเขายังไม่ทันดำก็ต้องเจ็บช้ำระกำดวงใจ เพราะลงไปเชื่อคำย่อต้องท่องคำรอต้องรอรำไป แล้วพี่ เป็น ไหม
ไม่เป็น
เปิดใจ จริงไหมว่าจะ
ยืนซึม
ทำไม
ฟังสา
ไม่ต้องมาอ้อนเลย
ว ปวดร้าวสวงใน
สำออยเนาะ
เหมือนคนเป็นไข้แต่ไม่มียา
มารยามารยา
เห็นที่จะต้องตัดใจ
จะตัดง่ายๆอะไรพี่คะ
ก็ใจของเจ้าไม่รัก
อย่างอนมากนักไปเลยพี่
งั้นเราก็มาควงแขน
ถ้าอยากเป็นแฟนก็ต้องสัญญา
มาจำ
สัญญายัง
แก้มขวา
อย่า นะ ขายหน้าผู้ชม ตายแล้วนี่